มาที่สองสามตัว
สองสามตัว
อันตัวน้อย
มึงแม่คิดตัวกันนะ
อันตัวน้อยก็บ่นับแล้วเนาะเออ
<laughs>
นับแต่ตัวใหญ่
โอ้สองสามตัวซะ ปลาซิวน้ำเข้าก็ได้อะ
ปลาซิวทั้งเข้า
ครับเนี่ยปลาขะแยงเนี่ยมันตัวใหญ่ดีอย่างเนี้ย
โอ้บางแค่หัวปีมันตัวใหญ่เยอะ
ครับ
มันบ่ค่อยกินนะมื้อเนี้ย
อืม
อันที่หลานเพิ่นมาเนาะอัน
ครับ
มันก็โอ้ได้มาหลายประมาณสองสามโล
อืม ป่ามไล่เด้เนี่ย ไม่โป่งเนี่ย
โอ้ ตกใจ กูจะให้จะได้หลาย
เนาะ
อะไรอันนี้
เต็มกระติกแต่ว่าครับ
โอ้โห บ่ใช่ได้มื้อนะ
<laughs> เนอะโอเคได้ติ
อืม
ได้ฮอตปู
เอาปูมากินก็เอานะ
<laughs>
กินก็เอา ยายยังขึ้นมาตะเกียงขึ้นยังบ่ได้
บ่
เออคือมาบางนึงอยู่ดอก
เนอะ อืม แต่ก็ดีที่
อืม โอ้ย มามื้อใดก็ถึกปากมือปลาบ่กิน
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวมันกระทึกมือปลากินจนได้นะครับ
กิมลาอยู่โค้งคุณได้บ่ฮู้
ฮะ
คนที่อยู่โค้งเถียงกันน่ะโค้งนั่นน่ะ
บ่ได้ก่อนเหรอ อยู่ฝั่งนี้ติเหรอ ตกโอ้ฝั่งนั้น ฝั่งนั้น
ฟังเถียงหั่นน่ะ
โอ้
ทุกปียายกับอยู่เห็นก่อนไหมเดี๋ยวเรายายบ่ไปปีนี้
บ่ ปีนั้น ผมมา
ปีกายนี่ก็ฮอกันอยู่
ผมมาไทยแล้ว
เออเออ
ผมไปไทยวันอื่น กลับมาได้เต็มกระติกนะ
เออ
<laughs>
แต่ปีนี้มันฝนตกแล้วมันทางมื่นยายข้างขึ้นไป
เนอะ
เวลาฝนตกนะขี่ออกมายากขึ้นพุ่นก็ยาก
เมียนครับ นี่ผมก็บ่ย้อนกลับไปนะผมออกดีเลย
ออกพี่ออกพี่เลยอืม ออกยังไม่เลยยอมไป กินแต่มันดอกมึง กินแต่มัน ลุงที่เราคุยกันก็รอบไปเนี่ย แต่ละลาย แต่ละคนเก่งทั้งนั้น
ขอเล่า เล่าเข้าปากครับ
เวลาจะหายหมด
คุยกันไปสารพัดระเพนะ
ย่านเมียดิอยู่ของทง
<laughs> อยู่ในบ้านเงียบกิ๊บเดียว
ย่านเมียทุกคน ย่านเมียทุกคน ยายนะฉันกินดีทุกมื้อนะ
นั่นน่ะ ลูกป่าก็ดีหลาย <laughs> โอ้
สั้นสั้นบ่
หลายโหดปากกะ
ขึ้นอ้อยทุกมือเดี๋ยว
โอ้
ยังมาอ้อยหำ
สมพอบอกกันเอาเออไม่น่าเอาอีซ้อนมาครับยายวะ
โอ้ยมันบ่ถึกดอกมันก็สลัด
บ่เราก็เอาทำอ้อย
มันสลัด
อ้อยเข้าเหรอ
โอ้ ผมบ่ทัน
เห็นอุปกรณ์หากินนี่บ่ได้เลยบ่
บ่ทัน แย่แท้ อืมได้แต่เก็บปลาตะเพียนขึ้นมาหั่น
หืม
ได้แต่เก็บปลาตะเพียนกินพวกไงมันเกาะ ใช่เกาะมันเกาะอยู่ ได้แต่เก็บมันขึ้นมาจะไปกินยังไง มันกินบ่ล่ะไม่เค็ม อืม กอดตะกี้เกล็ดใหญ่มันขึ้นมาทอเล็บทอเล็บมือนะ เกล็ดปลาตะเพียนเนาะ ก็ได้ออกมาทุกอย่างแล้วเนี่ย แม่ทีมแจกออกมา แต่เดือนอ่อนก็เอามายังไม่กินเลย
เอ๊ะบ่เห็นปลารดจากเทียม
โอ้บ่ได้อันแต่น้ำมีงวดน้ำมางวดแรกวะ
เนอะ
ได้ไปติดคนขอนแก่น
ครับ
มีอยู่เครื่องมือน่ะได้สี่สิบกว่า
ยี่สิบกว่าตัว
อืมส่งสิ่งนั่นเด้
โอ้
ก้นไฟเนาะ
แล้วก้นไฟใต้น่ะติ
ไฟห้องขอนแก่นนะไฟต้นตันใกล้ๆต้นตัน
โอ้
กินอยู่เครื่องมือแหละเมื่อรุ่นมาก็บ่กินได้เดียวตัวสองตัว
อืมปลามันเข้าเป็นบางมื้อดิ
อืมมันมากไหมบางทีแรก โอ้ยที่ไม่ได้มุดเอาตีไม่เค็มมือนะ บ่โอ้ยถือบ่ไหวอุปกรณ์หลายโพด ซ้ำซ้ำว่าถือเบ็ดมาก็แย่ละ มือคนหลายอย่างกันนะ
หืม
มันเบิด
น้ำเนี่ยติ
เออ วันนี้ไม่ได้มากับยายซักผ้าถามยายเข็มมาเต็มเบิดนั้น
โอ้ ไป แปลงไว้เต็มเลยนะแปลงท่าไว้กันเต็มเลยนะ
อืมเข้าดี
อืม เดี๋ยว
ทั้งทั้งเนี่ยอีหลีมีคนบอกทั้งเนี่ยพูนนะ
มีคนเดียว
ที่ออกมาจากหมู่บ้านน้อยนึงนะเจ๊
ครับ
อืม โอเคดอก อืม อืม กลัวเราขึ้นไปหาแล้วไหมเนี่ย ตายตายตาย เป็นลม เป็นอีหยังเสียติ
สิบ่เสียติ อืม
โอ้รถดูดเข้าดาบี
แกะเฟียงแกะหยังออกมาก่อน
เอิ้นที่มาอีกบ่น่ะล่ะยาย กูมาดอกหนูนกหูรถดูดเข้า
ขายอีกเนาะ
นกหูรถดูดเข้า
อืม
ฮะ เอาปลายัง โอ้ ปลาน้ำรถดูดเข้าน่ะเจ๊ อ๋อ มื้อเอาวิ่งมานะไปยังสนามมาต้องเอาเบ็ดมาหัวมานะ แล่นน้ำก้นโอ้ยางบ่อยเดี๋ยวตกที่ตม
<laughs>
เป็นไฟเดือน มันเป็นไฟเดือน นะ อันตุ้มมาเอาปลาน่ะเจ๊ อ๋อ ปลาน้ำรถดูดเข้า อืม ปลากระดี่ไหลกันนะ
หลายหลาย
เนาะ
มันอยู่หน้าทอนำเด้
อืม กระดี่ ซ่อมแล้วบ่รถนะมัน
หึ
รถซ่อมแล้วย้อนบ่เนาะ
สิบ่แล้วอยู่ติ
ยายมาซ่อมแต่เช้าลูก
ฮะแต่เช้าแล้วติ
ยาย ซ่อมแต่สวยๆเด้อปุ่นนะ
นะ
เห็นคลิปแล้ว โอ้ยขอนแก่นก็บ่มีคนติดดิ
ครับ เหรอ ไม่ขอนแก่นนะ
มีแต่ทางใต้ทางฝ่ายที่ไหนทางเหนือบ่มีฮะติกมีแต่ผักตบชวา
อืม แล้วมื้อนี้มีคนไปบ่ล่ะทางนั้นน่ะ
ย้ายไปมาเนี่ย
เหรอ
เอาขี้เนี่ยเอา เอาตัวขี้เนี่ยมา ติดอยู่แป๊บนึง
อืม
บ่กิน
ครับ
ทางใต้คุณหักกินใต้ก้นไฟของเขา
อืม ปลารดก็กินดีนะทางนั้นน่ะ
มันเป็นห้วยไงเดี๋ยวเนาะ
นั่นน่ะ มาปีกายนี้เห็น
โอ้
มันมาติกอยู่
ใกล้ๆออกพรรษานะมันที่กินดี เป็นตุลานั่นแหละ
ครับ
แพงเพื่อเขาเดี๋ยวเนาะ
บ่รู้ครับ มีบ่แพง
อืม เออเออ อืม
ยายเอายายทำขึ้นเมื่อวาน
ในทองไก่ให้มาสามร้อยนะทางนี้ จ้ะ เข้าลงสีอันนี้น่ะอันนนเกียนนี่น่ะ ปากกะดีกินยังกิดิกิดิกิดิบ่ติดอีกแล้ว โอ้เป็นลม
แดดก็มาแล้วเนี่ย
ยังยังไม่คม แดดต้องข้างหลังนี่เป็นไง ข้างหลังไม่เป็นไร จะพอทองแดง ดูท่าทาง
<laughs>
อันตั้งแต่มานั่งอยู่เนี่ยเกิดบัวหันไปเที่ยวแล้วยัง เดี๋ยว โอ้ เราเข้าปากความยากหายหมด เออ มาทางกินบ่ วานนี้พอดีผ้าแห้งพอดีสั่งเป็นสั่งแห้งแต่ว่า เป็นไส้เดือนอันนี้ ต้องให้มันรีบเลย เอ้ยเองเนาะ เอาใจยิงก็ปัวพุ่นเด้อในป่าเนี่ย เอาไม่เข็ม เอาใจยิงก็ปัวพุ่นก่อนในป่าเนี่ย หามาเปิดทุกอย่างอาหารนะ เออ เออ ถึงอัญญาหัวอาหารถึงเงี้ยเหมยถึงเงี้ยขี้กระเดียน ตามแนวที่แนวหามา
อืม
ตัวน้อยพูด
อันอย่างนะ
ปลาขาวน้อย
<laughs> นึกว่าปลาลูกคอก
บ่บ่รู้มัน ปลา ปลาสงสัยที่อยากไล่ที่เราหรอกมั้ยเนี่ยพ่อกินเบ็ดตายจากโต โตโตมันทั้งนั้นสิ โอ้ย อืม เกี่ยวเข้ากำนันเบิดเราลังนึงสิ เนี่ย
อืม
มากินมาก็เมานะเล่าเนี่ย สำคัญกินหลายนี่นะ สำคัญกินทุกมื้อนะ ขวัญหน้าซ้ำไม่หน้าซ้ำนะ บอกแล้วว่าต้องมาขี่รถไก่หน้าไก่ตาดูไทยบ้านก็สิฮักแตนฮักแตน ได้อยู่ สำคัญกินเหล้านี่แหละ ว่าเป็นใจอยากหัวน้ำปลานี่ก็ได้
เอาผมก็สิไปแล้วเนี่ย <laughs> คือ
ไปโดดไปเลยจ้าบ่กินหรือ
คือสิบ่มีแววแล้ว
บ่บ่บ่มีดอก แต่มันจะไล่ซุ่มขี้เหล้านี่นะฮะปาบลงมาเลย
โอ้แดดฮ้อนจังยายบ่ฮ้อนติ
ยายถามว่าได้หรอ บ่ได้ดอก แต่จะห้องมันลง